ประเด็นเด็ดเกร็ดกฎหมายวันนี้ เสนอตอน ที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน จะโอนให้ส่วนราชการอื่นได้หรือไม่ ราษฎรอุทิศที่ดินซึ่งเป็นแหล่งโบราณคดีให้องค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่ง โดยระบุให้เป็นที่สาธารณประโยชน์ หรือเพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันสำหรับเป็นที่ศึกษาค้นคว้าและเรียนรู้ทางโบราณคดี โดยไม่มีค่าตอบแทนและเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น แต่เมื่อได้รับการอุทิศที่ดินมาแล้ว องค์การบริหารส่วนตำบลก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์บนที่ดินแปลงดังกล่าว กรมศิลปากรจึงได้เข้ามาดำเนินงานขุดดินศึกษาทางโบราณคดีอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน จึงมีประเด็นว่า หากกรมศิลปากรมีความประสงค์ขอใช้ประโยชน์ในที่ดิน สามารถทำได้หรือไม่ เมื่อราษฎรได้มีการจดทะเบียนยกที่ดินให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบล ให้เป็นที่สาธารณประโยชน์ หรือเพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกัน ที่ดินดังกล่าวจึงตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินประเภททรัพย์สินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน ต่อมาแม้องค์การบริหารส่วนตำบลไม่ได้ใช้ประโยชน์ในที่ดิน ความเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินก็ไม่ได้สูญสิ้นไป องค์การบริหารส่วนตำบลยังคงมีหน้าที่ในการดูแลรักษาและคุ้มครองป้องกันที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน ตามมาตรา 122 แห่งพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ พระพุทธศักราช 2457 ซึ่งทรัพย์สินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนั้น จะโอนแก่กันมิได้ เว้นแต่อาศัยอำนาจแห่งบทกฎหมายเฉพาะหรือพระราชกฤษฎีกา ตามมาตรา 1305 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เทียบเคียงคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ 569/2557 เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าพลเมืองมิได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน หรือพลเมืองได้เลิกใช้ประโยชน์ในที่ดินนั้น หรือที่ดินนั้นได้เปลี่ยนสภาพไปจากการเป็นที่ดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน และไม่ได้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ใดตามกฎหมายอื่นแล้ว ที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน อาจถูกถอนสภาพให้กระทำโดยพระราชกฤษฎีกา ตามมาตรา 8 วรรค 2 วงเล็บ 1 แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน ด้วยเหตุผลดังกล่าว หากกรมศิลปากรซึ่งมีความประสงค์ขอใช้ประโยชน์ในที่ดิน จึงต้องขอถอนสภาพที่ดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน ต่อผู้ว่าราชการจังหวัด และขอขึ้นทะเบียนและขอใช้ประโยชน์ในราชการ ตามมาตรา 8 วรรค 2 วงเล็บ 1 แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน และระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการถอนสภาพ การจัดขึ้นทะเบียนและการจัดหาผลประโยชน์ในที่ดินของรัฐ ตามประมวลกฎหมายที่ดิน พุทธศักราช 2550 แล้วจึงส่งเรื่องให้กรมที่ดินพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า สถานะของการเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินย่อมไม่สิ้นไปเพราะการไม่ใช้ เว้นแต่จะถูกถอนสภาพจากการเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด หน่วยงานราชการที่มีความประสงค์ขอใช้ประโยชน์ในที่ดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน จึงต้องยื่นหนังสือขอถอนสภาพจากการเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน และขึ้นทะเบียนขอใช้ประโยชน์ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการถอนสภาพ การจัดขึ้นทะเบียน และการจัดหาผลประโยชน์ในที่ดินของรัฐตามประมวลกฎหมายที่ดินพุทธศักราช 2550 จบไปแล้วนะคะสำหรับประเด็นเด็ดเกร็ดกฎหมายในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เพจกฎหมายท้องถิ่น by DLA ด้วยนะคะ